อยู่ที่ว่าไฟฟ้ากับน้ำประปาเนี่ยมันเข้าถึงหรือว่าเสถียรแล้วหรือยังนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าไปฟังประชาชนนอกรอบนอกพื้นที่ก็น่าจะมีความคิดเห็นหรือว่าประสบชะตากรรมเดียวกันไม่ต่างกับโรงพยาบาลเนี่ยครับคือประชาชนก็ยังบ่นเรื่องน้ำประปาว่ายังไม่ไหลตรงนี้คุณหมอเป็นห่วงเหมือนกันนะครับว่าในอนาคตมันอาจจะเกิดโรคระบาดนะครับเพราะถ้าน้ำประปาไม่รีบกลับมา
อืม
โรงพยาบาลก็เหมือนกันทั้งเรื่องไฟฟ้าน้ำประปาจำเป็นมากๆถ้ายังไม่สามารถที่จะทำให้สองสิ่งนี้เนี่ยมันกลับมาได้ก็น่าเป็นห่วงนะครับแต่ว่าก็มีไทม์ไลน์ไว้ชัดเจนเหมือนกัน
ค่ะ
อย่างที่คุณรุ่งโรจน์บอกไปบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าในเจ็ดวันก็คิดว่าจริงๆการขีดเส้นเจ็ดวันนี้มันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
ครับ
ก็คิดว่าน่าจะสัปดาห์หน้าเนี่ย
ตาหน้า
ทุกอย่างที่โรงพยาบาลหาดใหญ่น่าจะกลับมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถามว่าจะกลับมาให้บริการได้ใกล้เคียงในภาวะปกติได้เมื่อไหร่อันนี้ท่านรัฐมนตรีบอกว่าอยากจะให้กลับมาได้ภายในสองสัปดาห์หรือประมาณกลางเดือนธันวาคมนะครับ
อืม ครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ดูแลผู้ป่วยในระดับไหนบ้างครับ ถ้ากลับมาใช้งานได้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็คิดว่าถ้าผู้ป่วยหนักหรือวิกฤตมากๆเนี่ยอาจจะยังไม่สามารถมาที่นี่ได้เต็มร้อยนะครับอาจจะต้องไปที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ซึ่งเป็นโรงเรียนแพทย์ก่อนแต่ที่เราต้องมาพูดถึงโรงพยาบาลหาดใหญ่ที่เราอยากจะไฮไลท์โรงพยาบาลหาดใหญ่ขึ้นมาในวันนี้เนี่ยก็อย่างที่คุณรุ่งโรจน์ได้บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเป็นโรงพยาบาลใหญ่ในระดับภูมิภาคนะครับลอง
ครับ
ค่ะ
นึกภาพดูว่าภาคใต้ตอนล่างเนี่ยถ้าคุณป่วยอยู่จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ย ป่วยหนักจนกระทั่งโรงพยาบาลจังหวัดแถบนั้นรับไม่ไหวหรือขีดความสามารถไม่ไหวเนี่ยเขาจะส่งมาที่หาดใหญ่ครับ
งั้นแปลว่าตอนนี้เนี่ยก็จะมีกลุ่มบุคคลที่ทั้งป่วยหนัก
ใช่
วิกฤต กลุ่มคนทั้งที่ป่วยเป็นไข้ไม่สบาย
มัน
ดิฉันก็อยากไปหาหมอเหมือนกันนะ ก็แสดงว่าทุกคนก็จะรุมกรูไปที่โรงพยาบาลที่นี่
อืม
แต่แต่
แน่นอนว่าความเหนื่อยล้าของบุคลากรทางการแพทย์เวลานี้น่าจะค่อนข้างหนักนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเดิมเนี่ยโดยปกติคืออย่างที่บอกว่าเขาจะส่งมาที่โรงพยาบาลหาดใหญ่แต่เมื่อโรงพยาบาลหาดใหญ่มันเป็นเหมือนกึ่งวิกฤตเนี่ย
ครับ
มันก็เลยอาจจะมีคนบอกว่าเหมือนกับ ระบบสาธารณสุขภาคใต้ตอนล่างเนี่ยแทบจะเป็นอัมพาตไปเลยหรือเปล่าแต่มันก็อาจจะไม่ซะอย่างนั้นทีเดียวเพราะว่ามันยังมีโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่งที่ยังน้ำไม่ท่วม
ครับ
ที่ไหนคะ
ที่อยู่ในอำเภอหาดใหญ่ก็คือโรงพยาบาลสงขลานครินทร์
ครับ
ก็เลยล่าสุดเนี่ยมีอาจารย์แพทย์ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เขาก็โพสต์ว่าเจ้าหน้าที่ทำงานทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับหลังจากที่เป็นโรงพยาบาลศูนย์รักษาเพียงแห่งเดียวที่รอดจากน้ำท่วมก็ต้องบอกเลยว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางมาปฏิบัติงานได้มากกว่าครึ่งนะครับจะต้องมีการรับผู้ป่วยวิกฤตจำนวนมากแล้วก็ยังต้องมีการรับเป็นเจ้าภาพรับจบในเรื่องของการดูแลจัดการร่างผู้เสียชีวิตอีกซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นภาระงานที่เกินกำลังเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าคุณหมอที่ที่นั่นก็บอกกับเรานะครับว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยก็ทำงานไม่บ่นนะครับไม่ท้อถอย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้กลับไปพักผ่อนที่บ้านมาแล้วหลายวันนะครับทีนี้บรรยากาศในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลหาดใหญ่ของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เนี่ยซึ่งเป็นโรงเรียนแพทย์อยู่ในมอก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยบรรยากาศทั้งวันทั้งคืนเลยในห้อง อี อาร์ แทบจะเรียกว่าเป็น อี อาร์ แตกเลยนะครับต้องเปิดหน้าเสริมต้องต้องเปิดบริเวณหน้าโรงพยาบาลเนี่ยเพื่อเสริมให้ผู้ป่วยวิกฤตเนี่ยได้ได้ไปใช้พื้นที่บริเวณนั้นก็อาจจะหมายความว่าพื้นที่เดิมมันล้นผู้ป่วยเดิมมันล้นนะครับอันนี้คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่มอหลังจากที่หาดใหญ่เนี่ยมัน
ค่ะ
อาจจะต้องเรียกว่าหยุดไปนะครับจากน้ำท่วม
ตอนนี้แปลว่าวิ อ่า สถานการณ์ของผู้ป่วยวิกฤตเริ่มไหลเข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ
ใช่ครับ
กำลัง กำลังคุณหมอนี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิด ถ้า ถ้าเฉพาะโรงพยาบาลนี้ประมาณเท่าไหร่
จริงๆถ้าเป็นระดับโรงพยาบาลใหญ่ขนาดนั้นน่าจะมีเกือบๆจะร้อยคนแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติว่ามีร้อยคนก็จะมีห้าสิบคนที่ตอนนี้ หรือจริงๆทั้งหมดแหละก็เป็น
ค่ะ
ก็เป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันแต่ก็ยังต้องทำงานต่อไปทีนี้เราไปดูกันบ้างไปดูอีกโรงพยาบาลหนึ่งคือโรงพยาบาลหาดใหญ่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ที่บอกว่าไม่สามารถจะเดินหน้าได้ต่อเพราะว่าโดนน้ำท่วมอย่างจังเนี่ยก็มีคุณพยาบาลออกมาโพสต์ว่าในวันที่เบื้องบนนี้คุณพยาบาลอาจจะพูดถึงกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยครับที่บอกว่าสถานการณ์โรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยอยู่ในภาวะปกติให้ความเชื่อมั่นต่างๆนานาเนี่ยแต่ว่าเจ้าหน้าที่
อืม
เอาภาพนี้มาโพสต์ครับ
ครับ
ก็คือเป็นรูปของบุคลากรทางการแพทย์กำลังใช้เครื่องช่วยหายใจแบบบีบมือกับคนไข้ที่อายุประมาณ หนึ่งถึงสิบห้า วันก็คือเด็กแรกเกิดอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยครับ ซึ่งคุณหมอกับพยาบาลที่นั่นเนี่ยทำงานมาต่อเนื่องเกินหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงแล้วทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเหนื่อยกายแต่ไม่ท้อเหนื่อยใจ เราไม่ไหวแต่ว่าถ้าอยากรู้ความจริงต้องเปิดใจและรับความจริงให้ได้
ที่ว่าบีบเนี่ย บีบมือนี่คือไฟมันยังไม่มาหรือยังไง
ไฟ ถูกต้องครับก็ต้องใช้อะไรที่มันเป็นแมนนวลไปก่อนนี่คือบรรยากาศที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ซึ่งผู้ป่วยก็ต้องประคับประคองกันต่อไปที่อยู่ในนั้นนี่คือเป็นที่มาว่าทำไมจะต้องฟื้นฟู
อืม ครับ อืม ครับ
โรงพยาบาลหาดใหญ่ให้มันกลับมาเร็วที่สุดนะครับ
ซึ่ง ซึ่งอันนี้เนี่ยเราพูดถึงกรณีฉุกเฉินเร่งด่วนนะฮะ ที่เป็นปัญหาตอนนี้ยังไม่นับรวมอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยผู้ป่วยโรคไต
ครับ
ที่จำเป็นจะต้องไป follow คุณหมอต่อที่โรงพยาบาล หรือว่าคนนี้ต้องไปตามที่แพทย์นัด อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของปัญหาเรื่องของไปติดขัดในช่วงหลังจากนี้ด้วยไหมฮะ
สิ่งสิ่งที่คุณรุ่งโรจน์พูดเนี่ยถือว่าเป็นความโกลาหลที่กำลังเกิดขึ้นในระบบสาธารณสุข ภาคใต้ตอนล่างเพราะอะไรนะครับเพราะว่าในจังหวัดสงขลาเนี่ยอำเภอหาดใหญ่แทบจะเรียกได้ว่าเจริญกว่าอำเภอเมือง
ครับ
ค่ะ
เป็นจังหวัดที่ไม่มีจังหวัดที่ไม่กี่จังหวัดในประเทศไทยที่ที่อำเภอหาดใหญ่อำเภอที่ไม่ใช่อำเภอเมืองมีความเจริญมากกว่าแล้วว่ากันว่าอำเภอหาดใหญ่เป็นเหมือนศูนย์กลางทางการแพทย์นะครับเพราะว่ามีโรงพยาบาลหลักถึงห้าแห่ง
ครับ ครับ
ประกอบไปด้วยอะไรบ้างมาดูกันนะครับนี่เป็นที่มาของความโกลาหลที่เกิดขึ้นเลยนะครับก็คือ มีโรงพยาบาลหาดใหญ่ซึ่งมีอยู่ประมาณเจ็ดร้อยเตียงนะครับโรงพยาบาลสงขลานครินทร์มี หนึ่งพันสองร้อย เตียง สองร้อย เตียงซึ่งเป็นโรงพยาบาลเดียวที่ตอนนี้น้ำไม่ท่วมนะครับมีโรงพยาบาลเอกชนอีกสามแห่งก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่โรงพยาบาลราชยินดีแล้วก็โรงพยาบาลเซี่ยงตึงซึ่งเป็นของมูลนิธิซึ่งทั้งสี่ทั้งห้าโรงพยาบาลหลักก็อย่างที่บอกไปว่ามีโรงพยาบาลเดียวที่ไม่ถูกน้ำท่วมและสองโรงพยาบาลใหญ่เนี่ยครับต้องรองรับผู้ป่วยใน หาดใหญ่ซึ่งมีประชากรถึง เจ็ดแสน คนนะครับยังไม่นับรวมอำเภอข้างเคียงและภาคใต้ตอนล่างอีกเมื่อโรงพยาบาลหาดใหญ่ซึ่งเป็นโรงพยาบาลใหญ่เนี่ยเกิดอัมพาตไปเนี่ยก็แน่นอนตกมาอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์สิ่งที่เราอยากจะชวนดูกันต่อไปก็คือ จำนวนตัวเลขนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูตัวเลขอยากให้ไปฟังนะครับว่าทางด้านของคุณหมอเนี่ยอย่างที่สะท้อนไปว่าเขาบอกว่าภาระงานเขาเพิ่มมากขึ้นมันโหลดมือในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ผมได้มีโอกาสไปพูดคุยกับอดีตผู้ตรวจราชการเขตสิบสองซึ่งเป็นเขตสุขภาพที่กำลังเจอน้ำท่วมอยู่ตอนนี้ครับแล้วก็เคยเป็นอดีตผู้ตรวจหัวหน้าผู้ตรวจราชการตอนนี้ท่านดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการสำนักงานสุขภาพแห่งชาติท่านก็บอกว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันก็เป็นวิกฤตที่พอๆกับโควิดเลยนะครับแล้วก็การเสริมกำลังบุคลากรเนี่ย อาจจะต้องรวดเร็วกว่านี้อาจจะต้องมีจำนวนที่มากเพียงพอมากกว่านี้ขณะเดียวกันสิ่งหนึ่งที่จะต้องทำอย่างยิ่งคือการสำรวจสัมมโนสุขภาพครับว่ามีผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับบริการจำเป็นเร่งด่วนอย่างฟอกไตมะเร็งกี่รายไม่ให้ขาดตกบกพร่องแล้วก็ขาด ช่วงในการรักษาไปลองไปฟังเสียงคุณหมอสุเทพครับ
บุคลากรสาธารณสุขที่อยู่ในพื้นที่เองก็ต้องยอมรับว่า เขาบ้านเขาครอบครัวเขาก็เป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันและอีกด้านหนึ่งเขาก็ต้องมาบริการดูแลประชาชนเพราะเขาวิกฤตซ้อนวิกฤตอยู่เหมือนกัน ทีนี้ตรงนี้ต้องอาศัยทีมจากภายนอกไปไปช่วยซึ่งทาง ผมถ้าตอนนี้ก็เขาก็ได้จัดทีมนะแต่ว่าอาจจะต้องวางระบบแล้วก็อาจจะต้องเพิ่มจำนวนแล้วก็ให้ทันการที่ที่ไปช่วยตรงนี้แต่ต้องอาศัยจากภายนอกเข้าไปช่วยมากขึ้น ใช่ตรงนี้ตรงนี้จริงเอ่อเขาก็ทำข้อมูลนะว่าคนที่ไตวายต้องล้างไตเท่าไหร่คนที่ต้องคีโมอะไรเท่าไหร่แล้วก็ต้องรีบจัดบริการให้เขาให้โดยเร็วที่สุด แล้วก็ส่วนหนึ่งต้องมีทีมที่ไปเชิงรุกในชุมชนที่ไปเยี่ยมบ้าน
หมายความว่าข้อมูลว่าใครต้องการอะไรต้องต้องออกมาแล้ว
อืม ครับข้อมูลมีมีฮะข้อมูลมีแต่ผมว่าคิดว่าช่วงนี้อาจจะ อาจจะต้องให้ขยับให้เร็วขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็ต้องมีทีมมาเสริมมาเพิ่มอีก
อย่างที่คุณหมอบอกว่าตอนนี้มันเป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตเพราะว่าตัวบุคลากรทางการแพทย์เองก็เป็นผู้ประสบภัยเหมือนกันอยากจะให้มาดูจำนวนผู้ป่วยที่เราคาดการณ์ว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้เราเชื่อว่าเขาจะต้องเข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำและถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลไม่กลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะมีความน่าเป็นห่วงอย่างไรบ้าง ดูตัวเลขนี้อาจจะทำให้เราได้เห็นขนาดของปัญหานะครับ ในประชากรหาดใหญ่จำนวน เจ็ดแสน คนเนี่ยเราพบว่าน่าจะมีคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง แล้วก็โรคเบาหวาน ซึ่งเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง กลุ่มคนเหล่านี้ครับต้องไปหาหมอตามนัดเพื่อรับยาขาดยาไม่ได้นะครับ ความดันโลหิตสูงนี่ถ้าควบคุมความดันไม่ดีเนี่ยความดันมันปี๊ดขึ้นไปหลอดหลอดเลือดในสมองแตกก็จะเป็นสโตรกก็จะเป็นอัมพาตเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ้อ
ครับ
กลุ่มคนโรค เอ็น ซี ดี เนี่ยก็อาจจะต้องพบหมอต่อเนื่อง เจ็ดหมื่นห้าพัน คนบวกอีก สองหมื่น คนก็เกือบเกือบแสนคนนะครับที่อาจจะต้องเข้าออกโรงพยาบาลที่เป็นจริงๆผู้สูงอายุก็จะเป็นโรคนี้กันส่วนมาก
อืม เข้าออกเป็นประจำ ก็คือตัวเลขที่เห็นนี้นะคะ
เป็นประจำ ใช่ครับแล้วอีกโรคหนึ่งที่น่าเป็นห่วงคือโรคมะเร็งครับ
ค่ะ
เขาผมแปลงมาจากอัตราส่วนประชากรหาดใหญ่ เนี่ยคิดว่าในหาดใหญ่น่าจะมีผู้ป่วยโรคมะเร็งประมาณ สามพัน กว่าคน คนป่วยโรคมะเร็งต้องรักษาต่อเนื่องนะครับเพราะว่าต้องมีการให้คีโม ต้องให้จนจบจนครบถ้ามันขาดช่วงไปเนี่ยการรักษาไม่ต่อเนื่องก็น่าเป็นห่วงอีกเหมือนกันตอนนี้ก็เราจะเห็นได้เห็นว่าในสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยคนป่วยที่จะต้องให้คีโม
อืม ครับ
ก็ต้องเลื่อนนัดไปแล้วการให้คีโมไม่ใช่อยู่ดีเดินมาให้ได้ตามนัดนะครับต้องตรวจเลือดอีกว่าพร้อมจะให้คีโมได้ไหม
ครับ
ซึ่งก็น่ากังวลกับกลุ่มนี้อีกกลุ่มหนึ่งที่คุณรุ่งโรจน์แล้วก็คุณนิตยาได้ได้ได้อ่านข่าวไปก่อนหน้านี้คือโรคไตครับโรคไตเนี่ยถ้าฟอกผ่านเครื่องนะครับที่จะต้องไปฟอกที่โรงพยาบาลเนี่ยต้องทำการฟอกสามวันต่อสัปดาห์
อืม
ต้องใช้ไฟฟ้าไหมฟอกไตเนี่ย
ใช้นะครับเครื่องก็ต้องเสียบปลั๊กเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีการเอารถฟอกไตลงไปแล้วเราคิดว่าผู้ป่วยที่ต้องฟอกไตน่าจะมีกว่าเจ็ดร้อยคนแต่ว่าตามข่าวที่ที่อ่านก็จะมีประมาณหกคนที่เข้ามาให้บริการหรือจริงๆน่าจะสำรวจต่อว่าเขาไปเขาหยุดฟอกไปเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือกำลังสงสัยว่าเมื่อกี้ยังใช้แมนนวลอยู่เลย แล้วไฟฟ้ามา
ใช่ครับ
มาแล้วหรือยัง หรือมาบางส่วนจากการปั่นไฟ
บาง ผมคิดว่าบางจุดอย่างโรงพยาบาลสนามเนี่ยจะต้องมีการต่อหรือว่าอะไรอยู่แล้วล่ะแต่ว่าโรงพยาบาลใหญ่ก็อาจจะต้องตอนก็คงมีไฟฟ้ากันมาบ้างแล้ว
อืม
ครับ
อาจจะติดติดดับดับอะไรอย่างเงี้ยครับถึงบอกว่าเรื่องไฟกับเรื่องน้ำเนี่ยมันคงจะต้องรีบกลับมาเร็วที่สุดในสถานการณ์แบบนี้เพราะเราก็ดูอันนี้คือแค่ตัวเลขของของในอำเภอหาดใหญ่นะครับ
อืม ครับ ครับเออ
ค่ะ
ยังไม่นับรวมที่เขามาจากอำเภอข้างเคียงนะฮะก็ต้องไปส่งต่อกันไปที่จังหวัดอื่นก่อน
อ่า เราเห็นจำนวนแล้วก็แนวโน้มความต้องการแล้ว แต่คำถามก็คือสถานการณ์ณเวลานี้ทั้งโรงพยาบาลหลักอย่างหาดใหญ่รวมถึงบางคนอาจจะบอกว่าไปโรงพยาบาลชุมชนก็ได้
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็เจอปัญหาเรื่องของน้ำท่วมหนักเปิดให้บริการไม่ได้เหมือนกันเนี่ย ตอนนี้เนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขก็ลงพื้นที่ไปด้วย ณเวลานี้เนี่ยคำตอบที่ชัดๆเนี่ยว่าเรื่องของการแก้ไขระบบสาธารณสุขที่ใช้คำว่ากึ่งจะล่มสลายในลักษณะแบบนี้ยังไงบ้าง
กึ่งกึ่งจะวิกฤตคือจริงๆก็กลัว
กึ่งจะวิกฤตขออภัยขออภัย
กึ่งจะวิกฤตเลยนะคะ
โอเค
กึ่งจะกึ่งจะวิกฤต
โอเคครับคือถ้าเราไปมองตอนนี้เราเห็นปัญหาว่าเออมันเกิดขึ้นแบบนี้ผู้ป่วยแบบนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขทำอะไรบ้างนะครับผมเห็นอยู่สองประเด็นหลักๆจริงๆเป็นสามประเด็นแหละแต่อยากจะโฟกัสคนเป็นก่อนสามประเด็นหลักๆก็จะมีเรื่องการจัดการศพซึ่งเดี๋ยวว่ากันต่อนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องคนเป็นเนี่ยมีสองประเด็นหลักก็คือมีการตั้งโรงพยาบาลสนามเจ็ดแห่งนะครับตัวอย่างเช่นโรงพยาบาลสงขลา
อา
ซึ่งอยู่อำเภอเมืองเนี่ยก็ให้มาตั้งโรงพยาบาลสนามที่ ที่สนามบินหาดใหญ่
ครับ
โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ยังไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมก็ให้มาตั้งโรงพยาบาลสนามที่โรงพยาบาลที่โรงเรียนเทศบาลสี่วัดคลองเรียนนะครับ โรงพยาบาลตรังก็ให้มาตั้งโรงพยาบาลสนามที่หอประชุมเทศบาลนครหาดใหญ่เป็นต้นนะครับมีเจ็ดโรงพยาบาลสนามในขณะนี้เพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยที่คิดว่าน่าจะมีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นจากเหตุน้ำท่วมด้วยนอกจากนั้นนะครับในเรื่องของการส่งบุคลากรไปช่วยนะครับก็ตอนนี้ส่งลงไปแล้วสองร้อยแปดสิบคนคุณหมอในพื้นที่ที่บอกว่าเป็นผู้ประสบภัยก็ลอสไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็มีส่งไปเพิ่ม สองร้อย กว่าคนผัดแรกก็จะมีจากระนองนะครับมีจากทีมกรมการแพทย์ซึ่งเป็นส่วนกลางมีจากโรงพยาบาลใหญ่ที่สุดในภาคใต้อีกโรงพยาบาลหนึ่งก็คือโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาอันนี้ลงไปแล้วในผัดแรกแปดสิบสองคนผัดที่สองลงไปเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดคนอันนี้ก็จะมีสกายด็อกเตอร์จากโรงพยาบาลนครพิงค์ซึ่งอยู่เชียงใหม่นะครับมีกรมควบคุมโรคสามคนซึ่งอยู่ส่วนกลางทีมกรมการแพทย์กรมสุขภาพจิตก็จากส่วนกลางก็ลงไปแล้วนะครับรวมสองร้อยแปดสิบคนลองไปฟังนะครับว่าปัญหาสาธารณสุขในภาคใต้ทางด้านของรัฐมนตรีจะวางแนวทางเรื่องนี้ยังไงครับ
พื้นที่ในหาดใหญ่เองหรือว่าในหลาย ๆ จังหวัดที่ประสบภัยเนี่ย สถาบันการแพทย์ต่างๆหรือว่าสถานีอนามัยต่างๆอาจจะยัง ค่อยๆ recover กลับมาเพราะฉะนั้นเราก็จะสนับสนุนจากส่วนกลางแล้วก็เขตสุขภาพใกล้เคียงอาทิเขตสิบและเขตสิบเอ็ดนะครับซึ่งได้รับผลกระทบน้อยกว่านะครับเข้าไปสนับสนุนการให้บริการเราตั้งใจอยู่กันเป็นหลักเดือนนะครับจนกว่า สถานการณ์จะกลับเข้าสู่ปกติเราถึงจะถอนกำลังลงสถานการณ์ยังทรงตัวนะครับคุณหมอกับ พยาบาลผู้ผู้ให้บริการเนี่ยมีการสับเปลี่ยนขนถ่ายเปลี่ยนเปลี่ยนกำลังสับเปลี่ยนกันได้ ในระดับดีพอสมควรนะครับตอนนี้ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านสมฤกษ์ได้ลงไปในพื้นที่ อยู่ระหว่างการประเมินว่าบุคลากรทางการแพทย์ของเราถ้าเข้าไปสนับสนุนได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้าระบบน้ำมีเสถียรภาพเราก็จะฟื้นฟูให้โรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยสามารถดูแลผู้ป่วย ให้ ให้บริการกับผู้ป่วยได้เพิ่มมากขึ้น
ในช่วงนี้ครับ
พอเห็น ในช่วงนี้ยังไงต่อนะคะ
<laughs> ในช่วงนี้ก็อยากจะบอกว่าโรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยผมนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยมีความเป็นห่วงเหมือนกันถึงแม้ว่าจะยังไม่ไม่ได้ลงไปหน้างานเพราะตอนนี้ก่อนที่เราจะเข้ารายการเนี่ยเราพยายามดูฟุตเทจล่าสุดที่จะในโรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยยังไม่เห็นเลยนะครับแปลว่าบุคลากรหรือว่าการเข้าไปตรงนั้นยังยากลำบากอยู่แต่มันมีชุดภาพชุดหนึ่ง
ค่ะ
ที่ผมเคยไปทำสกู๊ปเรื่องภาระของบุคลากรทางการแพทย์เมื่อประมาณปีสองปีที่แล้วได้ไปเก็บบรรยากาศภายในโรงพยาบาลหาดใหญ่เอามานำเสนอก็อยากจะเปิดภาพชุดนี้ให้ดูนะครับ
ค่ะ
ภาพนี้เนี่ยตอนนั้นไปเข้าไปทำเรื่องเรื่องภาระงานแพทย์ เราจะเห็นเลยว่าโรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยเป็นโรงพยาบาลที่น่าสงสารจริงๆเพราะว่า
มันเป็นยังไงคะ
เพราะว่าเตียงเนี่ยอย่างที่บอกว่าหาดใหญ่มีอยู่เจ็ดร้อยเตียงแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเราเดินเข้าไปเนี่ยมันจะมีเตียงคนป่วยที่อยู่นอกที่ล้นออกมาตามทางเดินเนี่ยเรียงกันเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีคุณหมอที่ตอนนั้นเขาจะลาลาออกเพราะภาระงานอะไรแบบนี้ก็ก็เราก็เลยไปดูที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ก็เลยไปสัมภาษณ์คุณหมอ intern ที่โรงโรงพยาบาลหาดใหญ่คุณหมอที่นั่นเขาจะเป็นคุณหมอจากโครงการซีเพิร์ดก็คือได้รับทุนจากโครงการนี้แล้วคือคุณต้องกลับไปใช้ทุนที่โรงพยาบาลบ้านเกิดนั่นหมายความว่าบุคลากรที่อยู่ในโรงพยาบาลหาดใหญ่ส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่
งั้นแปลว่าตอนที่คุณรุ่งโรจน์นะคะ เข้าไปในพื้นที่หาดใหญ่ต้องก่อนก่อนเกิดสถานการณ์
คุณ อ่า ครับ
ตอนนั้นคนไข้ก็ล้นโรงพยาบาลอยู่แล้วล้นอยู่แล้วอ่ะพอเกิดภาวะวิกฤตในส่วนตรงนี้เนี่ยโอ้โหมันมากกว่าเดิม
ล้นอยู่แล้ว
เมื่อกี้คุณวชิรวิทย์ก็พยายามบอกว่าเรามีทั้งโรงพยาบาลสนามนะคะ แล้วก็มีทั้งทีมแพทย์ที่เสริมทัพเข้าไปแล้ว ถ้าจะประเมินศักยภาพตรงนี้เนี่ยยังพอไหมหรือว่ามันต้องทำอย่างไรต่อ
เรื่องนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับอาจารย์แพทย์ในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็คืออาจารย์แพทย์ในโรงพยาบาลมอนั่นแหละแต่ท่านอยู่ในหลักสูตรระบาดวิทยาก็รู้จักท่านตอนที่โควิดระบาดได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่านหลายรอบรอบนี้เกิดวิกฤตก็อีกรอบนึงที่เราอยากจะถามท่านว่าสิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขได้ทำในเวลานี้เนี่ยทั้งการตั้งโรงพยาบาลสนามทั้งการส่งบุคลากรทางการแพทย์เข้าไปเนี่ยเพียงพอหรือยังก็ดูเหมือนว่าจะมีความเห็นที่แตกต่างออกไปนะครับเพราะว่าโรงพยาบาลสนามที่กระทรวงสาธารณสุขตั้งเนี่ยคุณหมอวีรศักดิ์มองว่ามันอาจจะไม่จำเป็นและมันอาจจะไม่ตอบโจทย์อย่างที่เราบอกนะครับว่าคนไข้ที่ต้องให้คีโมหรือคนไข้ที่ต้องฟอกไตโรงพยาบาลสนามจะมีเครื่องฟอกไตไหมหรือสามารถที่จะให้คีโมที่โรงพยาบาลสนามได้ไหมก็อาจจะไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลสนามเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์โรงพยาบาลสนามอาจจะตอบโจทย์ในเรื่องของสถานการณ์ตอนโรคระบาดแต่ว่าถามคุณหมอต่อว่าถ้าโรงพยาบาลสนามในหลายจุดไม่ตอบโจทย์แล้วอะไรล่ะที่คุณหมอมองว่าจะต้องจัดการในเวลานี้ในส่วนของระบบสาธารณสุขให้มันไปต่อได้เนี่ยคุณหมอจะบอกว่าอะไรลองไปฟัง
ค่ะ
ผมสัมภาษณ์คุณหมอทางโทรศัพท์บางช่วงบางตอนครับ
จำเป็นที่จะต้องสร้างโรงพยาบาลสนามเหมือนโควิดคงไม่ถึงขนาดนั้นครับเพราะว่า โดยพื้นฐานของเราขณะนี้มันไม่ใช่โรคระบาดนะครับ
อ่าครับ
ไม่จำเป็นต้องแยกผู้ป่วยออกไปแล้วก็การไปสร้างโรงพยาบาลเนี่ยทำให้การจัดสรรบุคลากรที่ ปกติคนไข้จะมาที่เดียวเนี่ยแล้วก็ประสิทธิภาพในการจัดสรรทรัพยากรเนี่ยอาจจะสู้น่าจะสู้ที่ อยู่ที่มีอยู่แล้วไม่ได้ครับครับ
ครับแล้วแล้วถ้าเกิดไม่ไม่กระจายโรงพยาบาลสนามในสถานการณ์แบบนี้อาจารย์มองว่าจะต้องจัดการแบบไหนครับของอาจารย์
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่โรงพยาบาลใหญ่นะที่จะต้อง โรงพยาบาลที่ถูกได้รับผลกระทบเนี่ยต้องต้องเร่งฟื้นฟูให้เขาทำงานได้
ครับ
โรงพยาบาลหาดใหญ่นี่เป็นโรงพยาบาลได้รับผลกระทบเยอะ
ครับ
โรงพยาบาลชุมชนภายนอกก็ได้รับผลกระทบบ้างนะแต่ว่าผมคิดว่าไม่มากเท่ากับโรงพยาบาลที่โดนน้ำท่วมจังๆโดยตรงมีคนตายในโรงพยาบาลอะไรเนี้ยท่ามกลาง
อืม
การขาดออกซิเจนขาดอะไรพวกนี้มาก
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในระยะฟื้นฟูที่ต้องช่วยก็คือต้องเร่งให้ระบบสาธารณูปโภค
อืม
แล้วก็ไอ้เวชภัณฑ์ต่างๆกลับกลับมาได้
ถ้างั้นในในช่วงเวลาที่ยังอยู่ในระหว่างการฟื้นฟูเนี่ย คนไข้ก็จะไปอยู่ที่โรงพยาบาลมอนะครับ โรงพยาบาลของของคุณหมอนี่แหละ
ครับ ครับ
อ่าถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะต้องมีการจัดหรือคัดกรองผู้เคไหมครับ
ครับ อันนี้ระบบระบบก็มีอยู่แล้วครับระบบก็มีอยู่แล้วเพราะว่าทางโรงพยาบาลก็ประสานกับโรงพยาบาลต่างๆในพื้นที่อยู่แล้วไม่ใช่เฉพาะโรงพยาบาลหาดใหญ่อย่างเดียวเขาก็มีระบบการประสานงานผู้อำนวยการโรงพยาบาลต่างๆก็อยู่ในเครือข่ายเดียวกันถึงแม้ว่าอาจจะคนละสังกัดแต่ก็ช่วยเหลือกันอยู่แล้วครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นระบบในพื้นที่ระบบสาธารณสุขทั่วไปอยู่แล้วนะครับ คือจริงๆเนี่ยทุกโรงพยาบาลในประเทศไทยเขาจะมีแผนที่จะเผชิญเหตุอยู่แล้ว เฉพาะหน้าอยู่แล้ว คือเขาจะคิดเลยว่าเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยอย่างไร จะจัดการอย่างไรแน่นอนว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะอยู่กันเป็นเครือข่ายครับ เขาจะเพราะว่ามันจะต้องพึ่งพิงระบบการส่งต่อกันส่งต่อจากโรงพยาบาลนี้รักษาอาจจะคุณหมอไม่มีเฉพาะทางด้านนี้ก็จะส่งไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งในภาวะวิกฤตแบบนี้ก็เช่นเดียวกัน ที่เราเป็นห่วงว่าโรงพยาบาลหาดใหญ่เนี่ยมันมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะเอาคนไข้มากองอยู่ที่มอ พอกองอยู่ที่มอปุ๊บเนี่ยเราก็คิดวิธีกันว่าเอ๊ะมันจะทำยังไงที่จะไม่ให้คุณหมอที่มอเนี่ยเหนื่อยเกินไป อย่างแรกก็คือเรากระจายไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม แต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าโรงพยาบาลสนามเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ผู้ป่วยหนัก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าโรงพยาบาลสนามไม่มีประโยชน์นะครับ แต่ว่า
อืม
การตั้งหน่วยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่อาจจะ
ค่ะ
ดีกว่าการตั้งโรงพยาบาลสนามที่จะเป็นการดึงทรัพยากรกัน เพราะฉะนั้นในเวลานี้เนี่ยถ้าจะตอบโจทย์หรือแก้วิกฤตระบบสาธารณสุขในพื้นที่เร็วที่สุดเลย ผมคิดว่า สอง สัปดาห์ที่จะกลับมาให้โรงพยาบาลหาดใหญ่กลับมาเปิดได้ใกล้เคียงปกติอาจจะช้าไปครับอาจจะต้องเร็วกว่านี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าจะทิ้งท้ายต่อจากนี้เนี่ย อยากจะฝากอะไรถึงหน่วยงานทางสาธารณสุขบ้าง เนื่องจากว่าเวลานี้อยากจะขอให้ทันเวลานะ คนมันเป็นแสนๆขนาดนี้ทิ้งท้ายเลยค่ะ
คือเรื่องบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องลงไปเนี่ยครับอาจจะต้องวางให้ชัดเจนกว่านี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะเห็นตัวเลขว่าลงไป สองร้อยแปดสิบ คนแล้วเนี่ยแต่ระบบโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะมีการเขาทำงานกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องคูณสองไปก็คือเรานึกถึงว่า
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยคนนึงมันต้องผลัดกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องบุคลากรที่จะผลัดกันอาจจะต้องไปช่วยกันให้ดีและอย่างที่บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันไม่เหมือนโรคระบาด
อืม
มันเป็นเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ที่โรงพยาบาลถูกโจมตีโดยน้ำเลยเนี่ยการฟื้นคืนโรงพยาบาลหาดใหญ่ให้กลับมาต้องทำให้เร็วที่สุดหรือถ้าไม่เร็วที่สุด จะต้องมีวิธีใดสักวิธีหนึ่งที่มันทำให้กลับมาผมคิดว่าไม่เกินความสามารถของข้าราชการไทยของของบุคลากรต่างๆที่ที่เราเห็นแล้วเราต้องทำอะไรเหลือแค่ว่าเราจะทำแล้วหรือยังแค่นั้นเองฮะ
ค่ะ ค่ะ ช่วงเวลาต่อจากนี้ก็ถือว่าต้องขอบคุณคุณวชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัยมากเลยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลแล้วก็เจาะลึกให้เห็นถึงบทบาทของสาธารณสุขที่อาจจะยังไม่เพียงพอขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ